รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คู่ซ่า ปลาไพ กูสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่าปลาไพ
อาจจะไปวิ่งไปเอาอะไรอ่ะเขาว่าเขาจะเอาของอะไรไม่รู้ก็ปล่อยแม่งเลย
ถ้าได้ของกลับคืนจะกินทั้งหมู่บ้านแล้วจะกินคนในหมู่บ้าน
น้องเลยความไปเหรอ มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านไม่เกี่ยวกับพระ มันไม่เกี่ยวกับพระนะไปหาเรื่องพระทำไมวะ
ไปบ้าน
กลับเข้าบ้านทีไรก็เป็นออกมาแบบนี้
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
ก็คืออยู่ที่สนามชัยนั่นนะคะที่
อ๋อถ้าเขาเข้าบ้านปั๊บก็เกิดอาการ
เกิดอาการแล้วถ้าออกกลับมาขายของร้านอย่างร้านเภสัชอย่างเงี้ยมาช่วยน้องสาวเพราะว่าน้องสาวเป็นเภสัช แล้วเขาก็จะตามออกมาด้วย
อ๋อ
ติดตามตัวมา
ใช่ใช่
คือประเด็นถ้าหากว่าพี่เขาเข้าบ้านหลังเนี้ยผีก็จะเข้าเหรอ
ใช่
กูอยากออกอยู่กูอยากเมื่อหาลูกกู โอ้ย
เขาเป็นมานานหรือยังพี่
ก็เป็นทุกเดือนนั่นแหละ เข้าบ้านก็เข้าไม่ได้ ถ้าเข้าบ้านไม่ได้ก็เป็นไม่นั่นแหละ
พอเข้าบ้านปุ๊บปอบก็จะเข้าสิงเลย
ค่ะเข้าแล้วก็
แล้วทุกครั้งที่เขากลับมามีสติเขาจำเรื่องราวได้ไหมฮะ
ไม่จำไม่ได้เลย นอกจากเราจะเล่าให้ฟัง
ไปนอนกันทำไมปะ
เขาไม่รู้สึกเลยเวลาเขาขึ้น
เขากลัว
เขากลัวอย่างเดียวเลยคะ ปอบมันกลัวนี่ปอบมันกลัวลูกเราไม่รู้อะไร
<laughs>
นี่มาตะคนลางเนาะนางเนาะ
เก่งเนาะกูจะกินตับมึงซะบ่อีห่า
อีพี่ปอบมึงนั่นน่ะอีพี่ปอบ
ไปวัดป่าเด้อลูกเด้อ
อีพี่ปอบมึง
ไปหาหลวงตาบินเด้อแม่จะไปเอาตลับนวดแม่ขึ้น
อาการเขาเป็นยังไงฮะ
คุมตัวเองไม่ได้
นั่งลง
โอ้ย โอ้ย
ปกติ ชีวิตปัจจุบันเขาจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะเขาทำมาหากินกับลูกกับผัวเขาอะไรแบบเนี้ย
ก่อนที่จะเป็น ก็ มันก็จะอยู่เฉยๆเนี่ยแหละอาการก็คือคนปกติทั่วไปคุยกันปกติทีนี้ถ้ามันอาการมันกำเริบปุ๊บมันก็จะตาขวางแล้ว มันก็พูดนะมันก็อยากกูจะกินมึงให้ได้อย่างเงี้ย กูก็จะกินมึงถามว่าเป็นใครแล้วทำไมไม่ไปกินคนอื่นบอกมันไปกินคนอื่นไม่ได้เข้าคนอื่นไม่ได้เนี่ยเพราะแฟนผมคนเนี้ยมันก็เป็นมาหลายรอบแล้วแล้วก็ รอบหลังรอบสองที่เป็นก็ผมพาไปนู่น พาไปวัดป่า อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นนะมาที่นี่อีกเมื่อที่26เนี่ยคืออาการหนักไง อาการก็อยากเป็นอย่างเงี้ย คือยังไม่ปกติ มันไม่ไหวแล้วเลยผมต้องพาไปที่หาหมอปลา
แล้วข้าวน้ำก็ไม่กินให้กินอะไรก็ไม่กินปากออกอย่างเดียวที่เขาหนักมากคือเขาบีบคอตัวเองแล้วเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
เก่งเนาะกูจะกินตับมึงซะบ่อีห่า
หมู่บ้านแห่งนี้ครับมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องปอบยังไงบ้างครับ
ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อนะแต่ถ้าเราเจอด้วยตัวเองญาติพี่น้องเราเนี่ย ซึ่งเราสัมผัสไม่ได้คือสัมผัสไม่ได้อย่างนึงก็คือไปหาหมอแล้วไม่มีโรคอะไรเลยอ่ะ
มีครับ แต่มันจะจริงจะจังไม่รู้ว่าแต่มันเข้าคนอยู่เรื่อย
ก่อนหน้าเข้าพี่เขาเนี่ย มีเข้าใครอาการเป็นยังไงบ้างพี่
มันจะคล้ายๆกันเลยนะที่ผมเห็นเขา จะพูดเหมือนคล้ายๆกันเหมือนแฟนผมนี่ก็มันก็เข้าเหมือนกัน
อ๋อเข้าแฟนพี่ด้วยเหรอครับ
มันเป็นญาติกันแต่ว่าเขาเข้าแฟนผม ผมเอาไป หามันก็พูดไปไม่กลัวพระไอ้หัวโล้นหัวอะไรมันพูดไปหมด
มันเป็นมาตั้งแต่สมัย พ่อพี่แล้วล่ะเพราะเรื่องแบบนี้มันแบบ มันยากอะที่จะให้ใครเชื่อถ้าใครไม่โดนกับตัวแล้วตอนที่พี่ไปเห็นศพพ่อน่ะแล้วพ่อพี่น่ะไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรเลยนะ แล้วกินข้าวแล้วเข้าไปนอนแกก็นอนแบบ นิ่งไปเลย คิดว่าเรื่องนี้มันมีแน่นอนแต่พี่ไม่รู้จะ แก้ไขยังไงและจะแก้ปัญหายังไงแล้วล่าสุดเนี่ยก็มาเดินโดนกับลูกสาวไง
ครอบครัวหนูค่ะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ค่ะจนมาเจอกับตัวหนูเองเนี่ยแหละค่ะตอนนั้นหนูไปเรียนมหาลัยค่ะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบ เหมือนเกร็งแบบชักไปเลยอะค่ะก็ไปหาหมอไปแบบปรึกษาแพทย์ตรวจชีพจรหัวใจอะไรมันก็คือปกติหมดทุกอย่างอะค่ะเขาก็แนะนำให้ไปรักษากับหมอปลามา1 อาทิตย์ค่ะหลังจากนั้นก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านต่อค่ะ
และในคนในหมู่บ้านหนูอะค่ะเป็น ปอบเข้าอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะมีคุณยายของหนูด้วยค่ะแสดงอาการบ่อยมากค่ะเรื่องแบบนี้แล้วก็คนที่กำลังเป็นอยู่ก็คือน้าหนูค่ะ ส่วนมากก็เป็นแบบเครือญาติหนูอะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
เขารู้ตัว เขาคุมตัวเองไม่ได้ เจ๊ตั้งสติได้ไหม อาจจะไปวิ่งไปเอาอะไรอ่ะ เขาว่าเขาจะเอาของอะไรไม่รู้ก็ปล่อยแม่งเลย
หมอปลาถ้าปล่อยแล้วเหนื่อยนะ
ให้มันไปดิ ไอ้เหี้ยพระกูก็วิ่งปอบกูก็วิ่งวะ
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย